หวัดดีจ้าพี่น้องสู่สุคนมื้อนี้เจ้ดวงก็มาตลาดนัดพี่น้อง ว่าสิมาหาซื้อผักซื้อมีซื้อแนวไปเฮ็ดกับข้าวเผอิญว่าพ้อต้มเนื้อพี่น้องต้มแซ่บต้มเนื้อหม้อบักใหญ่ เป็นตาแซ่บคัก เพิ่นขายขีดละสี่สิบบาทพี่น้องนี่ เปื่อยเปื่อยเลยนี่พี่น้องหอมหอม สำหรับผู้ใดมักกินเนื้อพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดดีคือหยังนี่เบิ่งเป็น ตะไคร้ใบมะกรูด เครื่องสมุนไพรเต็มที่เลย เปื่อยเปื่อยจ้า แบบเนื้อ สดสดขายก็มีพี่น้องนี่ผู้ใดอยากกิน ลาบก้อยต้มแซ่บมีซุอย่างเอาไปลาบเอาเอง แต่มื้อนี้เจ้ดวงเห็นต้มแล้วก็ยั่วคักนี่ อ่าพี่น้องมี ปลานึ่งพร้อมพี่น้อง ย่างไก่มันก็เป็นตาแซ่บซุอันเอาโลดเดะนี่ อยากได้ซุอันอยากซื้อซุอันอยากกินซุอัน ซื้อปลาเพิ่นจักโตหนึ่งก่อน ร้านเพิ่นก็สิมีปลา นึ่งปลาทอด ตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ยพุ่น เพิ่นเฮ็ดดีคัก ขายบ่แพงพร้อมพี่น้องนี่ ปลาทอดนี่ก็ เคยซื้อไปกินแซ่บอยู่ แต่มื้อนี้ยังอยากกินนึ่งปลาพี่น้อง ซื้อแต่นึ่งปลาก่อน ปลาสดสดทอดอร่อยอร่อย บัดนี้ซื้อมาแล้วก็สิมาเทเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้ ต้มแซ่บเนื้อ นี่เจ้ดวงซื้อมา สองร้อยซาวพี่น้องนี่ พี่น้องว่าได้หลายบ่ เจ้ดวงว่ามันได้หลายคักเลยนี่ สองร้อยซาวสองร้อยยี่สิบบาท ถ้วยใหญ่เติบเด้พี่น้องนี่ ถ้วยนี้มันบ่แม่นส่ำถ้วยปกติเด้มันส่ำชามใหญ่พู้นเดะนี่ ถ่ายเบิ่งในนี่มันทรงมันน้อยซื่อๆเดะ
พี่น้องมาจ๊วด ต้มเนื้อ
หลายคักพี่น้องเอ้ย ต้มแซ่บเพิ่นก็มีแจ่วให้พร้อมแจ่วขม แจ่วส้มมีให้เลือกสองแจ่ว
กับแจ่วขม
ผู้ใดมักอันใดก็บอกเพิ่นเอาอันนั้นล่ะแต่ว่าเจ้ดวงว่าเอาสองอันเลย เพื่อเอามาผสมกันเอาพี่น้อง
มาพี่น้องกินต้มเนื้อเฮามื้อนี้
โอ้ยน้ำลายไหลแล้วพี่น้องเอ้ยแต่แซ่บคัก
หลายแฮงพี่น้องเอ้ยนี่
บัดนี้ก็สิ เบิ่งต้มงัวแล้วก็สิ
พี่น้องกินได้นี่ไหม
พาเบิ่งนึ่งปลาบัดนี้พี่น้อง นึ่งปลาตัวใหญ่เติบตัวละร้อยนี่พี่น้องนี่ ปลานึ่งสมุนไพรเพิ่น ที่เขาเจ้าเฮ็ดไว้ในซึ่งเป็นโตเป็นโตพี่น้องเพิ่นก็มีแจ่วแถมมานำแจ่วนี่เป็นแจ่วซีฟู้ดน้ำพริกซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดเพิ่นเขาเจ้า แซ่บขนาดพี่น้องเพิ่นเข้มข้นแรง จิ้มกับเนื้อปลาแน่นๆเนาะผักลวก เข้ากันขนาดพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ได้อั่น อิหยังก่อนล่ะนี่ยำ ยำเล็บมือนางติพี่น้อง เขาเอิ้นเออยำเล็บมือนางว่าล่ะ ย่างกายก็เห็นมันเป็นตาแซ่บก็อยากก็ซื้อมานำ ซื้อมาให้สู่พี่น้องกินนำกันพี่น้องเอ้ยแซ่บนำกัน เนี่ย ต้มแซ่บ พร้อมแจ่ว ปลานึ่ง น้ำจิ้มสูตรเด็ด น้ำจิ้มซีฟู้ด จิ้มกับปลา แซ่บขนาดพี่น้อง ยำเล็บมือนาง แซ่บจวดจ้าด มาพี่น้องกินนำกันยั่วๆ เนี่ย ต้มแซ่บ ต้มร้อนๆ หม้อกระทะเพิ่นก็ใหญ่โพด ย่างไก่มันก็สะดุดตาเนาะ บ่ซื้อก็สิกะไรอยู่ ก็เป็นตาแซ่บคัก เห็นต้มเนื้อแล้วก็คิดฮอดพี่น้องอยากให้พี่น้องได้ชิมนำเจ้ดวงก็เลยซื้อ มาให้พี่น้องสู่พี่น้องชิมสู่พี่น้อง มาจวดนำกันพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ ได้ของคาวมาแล้วก็สิมีของหวานติดไม้ติดมือมานำพี่น้อง ก็สิมีอั่น อิหยังเขาเจ้าเอิ้นนี่ สาคูถั่วดำบ่พี่น้อง แซ่บของเพิ่นอยู่ เจ้ดวงชิมเบิ่งก็แซ่บอยู่เดะ ซื้อมาก็มีอั่นหวานฟักทองนำพี่น้อง บ่ทันได้กินบัดนี้ข้าวเม่าก็มี คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามให้กำลังใจเจ้ดวงกดกระดิ่งไว้แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า